โอ๊ย
สมศรี นี่แกดูแลตลาดยังไงเนี่ยฮะให้มันสกปรกเละเทะได้ขนาดนี้เนี่ย แกไม่ต้องมาพูดเลยนะแกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะเฮ้ย
คุณอินระวัง
งูที่ไหนนี่มันปลาไหลต่างหาก
ดีมากไอ้กลอย
จะมาแตะต้องกูสินะ สกปรก
พี่สมศรี
อ๋อ
เป็นอะไรเนี่ยเดินหน้างอมาเลย
โดนไล่ออกมาสิจ้ะน้องจัน พอดีคุณอินทิราน่ะเกิดอยากเก็บค่าแผงเอง ไม่รู้ว่าสงสัยตังค์
นี่ นี่ ทำไมไม่เอาขยะไปทิ้ง มันเหม็นรบกวนคนอื่นตลาดชั้นเน้นเรื่องความสะอาดถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยลูกค้าที่ไหนจะมาเดิน จ่ายค่าปรับมา
ไม่ต้องจ่าย การจัดการขยะเป็นหน้าที่ของตลาด พวกเราจ่ายค่าเช่าแผงทุกวันยังต้องขนขยะไปทิ้งเองอีกเหรอ
ช่วยๆกันไม่ได้หรือไง เป็นเจ้าของแผง ก็หัดดูแลบ้างสิ นี่อะไร แผงก็ไม่ล้าง
ก็คุณเปิดน้ำให้พวกเราอาทิตย์ละครั้งจะไปล้างแผงบ่อยๆได้ยังไงอะ
ก็เสียสั่ง
แล้วที่ท่อมันตันทั้งปีทั้งชาติแบบเนี้ย ก็เป็นเพราะว่าเสี่ยไม่ยอมสั่งให้คนมาลอกท่อสักทีไง
รู้ดีเหลือเกินนะ เอะอะก็โทษคนอื่น หัดช่วยเหลือตัวเองกันบ้างไม่ได้หรือไง สำนึกสาธารณะเนี่ย มีกันบ้างไหม
แล้วตลาดมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วไง พวกเราจ่ายเงินให้บริษัทคุณไปตั้งเยอะ ดูแลตลาดให้มันดีๆให้มันสมกับราคาค่าเช่าหน่อย
คุณอินครับ ก็บอกแล้วว่าคุณอินไม่ต้องมา ทางเนี้ยสมศรีจัดการเอง
ไม่ได้ ฉันมาวันนี้เนี่ย ฉันต้องได้เงิน
แซ่บหลายแซ่บหลายจะลองสักนิดรับรองว่าเธอจะติดใจ แซ่บหลายแซ่บหลายข้างนอกไม่รู้ต้องลองมาดูที่หัว